สามช่าของเราเรามีอยู่ในแผ่นดินมาพอสมควรคราวนี้เราออกเป็นนอกโลก
ค่ะ ฮะ
นักบินอวกาศ
ไปอวกาศเลยเหรอคะ
ประเทศไทยเราอาจจะยังไม่เคยมีจะมีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
จะไปเจอเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วจะจบยังไง
ค่ะ
ไม่รู้
ต้องติดตาม
พร้อมต้องติดตาม
นะคะแต่ว่าละครสามช่าของเราสนับสนุนโดย Sunsilk Procreation
เอาละละครสามช่าของเราวันนี้เรื่องเสน่ห์รัก
นักบินอวกาศ
เหนื่อยแล้วใช่ไหม ถ้าโหคนโง่ไม่เท่าไหร่นี่มาโหคนฉลาด ในเนี้ย มีแต่ความฉลาดทั้งนั้นนี่ผลงานของผมเป็นดาบเลเซอร์ข้างในเป็นแร่ลิซิมฟิชชี่โทมัส
แร่อะไรนะครับ
เวลาพูดเขาจะพูดครั้งเดียว
อันนี้คิดเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับ
1,200 ล้านยูโร
เป็นเงินบาทนะครับ
1,200 ล้านยูโร
12,000
12,000 ล้าน
สัก30 บาทขายไหมตอนนี้
มันไม่ได้อะไรจริงๆ30เนี่ยเอาที่32แล้วกันอะ
โอ้ ไปเดินโบเบ้เนี่ย29 บาทเขาก็ขายแล้ว
ไปเดินทำไมล่ะโบเบคนเยอะแยะนี่ไง32 31 31ที่31เลย31อ่ะ30 30 30อ่ะ
เออ
ไปซิลของอเมริกา
อ๋อ
พลโทโรเบิร์ตที่อยู่เพนตากอนโทรมาสั่งอันนี้เสร็จเลยนะแต่ยังไม่ได้ใส่ดินประสิว
จรวดบ้าอะไรใส่ดินประสิว
ระยะยิงเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย
เท่าไหร่ครับ
7,000 กิโลเมตร
ถ้าเมืองไทยนี่ถ้ายิงไป 7,000 ถึงไหนครับ
ก็ถึงญี่ปุ่นน่ะ
บ้า
จริงแต่ถ้ากดรหัสอีกอันนึงเป็นรหัสฟอสซัมฟิชชูโทเวชเนี่ย สามารถยิงไปถึงนิวยอร์กได้ทันทีเลย
โอ้โห
นี่ เดี๋ยวตั้ง ก่อนอันนี้ยิงระยะใกล้นะปึ๊บปึ๊บนี่ตั้งรหัส 4Z1 อันนี้ยิงไม่ไกลยิงแค่ครึ่งกิโลพอ
1 กิโล
นี่ใกล้ๆนี่เวิร์กพอยต์เนี่ยยิงเวิร์กพอยต์เนี่ยพังหมดแล้วเนี่ย
โอ้
เนี่ยจะยุบไปเลยเนี่ย ไม่ถามต่อ
แล้วมีอะไรอีก
อันนี้
ดนตรี
ชอบดนตรีแบบว่าแบบเป็นสากลลึกคุณจะรู้สึกได้ทันทีเลย
มีไฟแช็กไหมครับ
ไม่ต้องใช้ครับ นั่นเห็นไหมนั่นไง เห็นไหม เขาเรียก professional sax ครับ
บอลเซนเฟรช
แซกครับ
มีอะไรอีก
อันนี้นะครับ
คล้ายๆกันไหมครับ
ไม่คล้ายกันครับ อันนี้เป็นซักชวาเขาไม่ใช่ปีกชวาใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นซักชวาครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้คุณฟังบางท่านคิดว่าเป่าด้านนี้นะคิดผิดนะ
ไม่ใช่เหรอครับ
เป่าด้านนี้ครับ
ลองสักเพลงเพลงฝรั่งได้ไหมครับ
มันอยากเป่ามันอยากเล่นมันก็เล่นไปมั่ว เอาสิ่งที่มันคลาสสิกคลาสสิกที่
ฝรั่งฝรั่งอะ
บ้าใครจะมาชกมวยมึงคิดว่าเป็นไทยไฟหรือไง
ฉันที่
เดี๋ยวฟ้องเลยเดี๋ยวฟ้องเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อันนี้เป็นคลาสสิกคลาสสิกนะ
คลาสสิก
เอาแบบมันๆก็ได้นะ
มัน
สนุกสนานนะ ไอ้คนจะมาหาซ้ำหาซากอะไรนักหนาเนี่ย หาทีเดียวก็พอแล้วกูไม่ใช่ตะกาห้ามเพื่อนไอ้น้อยแท่งนะให้ ไม่ใช่เล่นหาแล้วเอาใหญ่เลยมันข้างหลังไม่ได้ออกเลย เฮ้ยแมว เฮ้ยเรามากันเป็นกลุ่มเฮ้ยเราต้องเผื่อข้างหลังด้วยไม่ใช่ว่าเอาหาคนเดียวไม่ใช่ เล่นไปเรื่อย พอแล้วพอแล้ว
เออ
เดี๋ยวข้างหลังก็ออกมาไม่มีอะไรเล่นตายเลย
ท่านดอกเตอร์ฝันอยู่นี่ฝันอยากอะไรนะ
อยากจะเป็นนักบินอวกาศความฝันทุกคนมันต้องมีฝันแล้วต้องคิดฝันแล้วต้องทำฉันมั่นใจเหลือเกินว่าฉันจะต้องได้เป็น คนที่อยู่บนดวงจันทร์เท่านั้น
ผมก็อยากไปเหมือนกัน
ดวงจันทร์นะ
ดวงอาทิตย์
ได้เวลาอาหารแล้วว่าเอาอะไรมากินเนี่ยวะ
เริ่มหิวแล้วเลย
เอาเรียกใครมาดิ เห็นหน้านานแล้วเราไม่อยากสั่งอะไรเลยวะ
ลืมแนะนำตัวครับ
อะไรครับ
ผมเป็นเจ้าของนี่ครับ
เจ้าของโรงแรมเลยเหรอ
ครับผม
สภาพนี้เหรอ
อาหารแนะนำทางร้านก็มี สุทธิราชแดนซิ่งอะครับผม
เอสุจริตแดนซิ่งนี่มันคืออะไรฮะ
อ๋อคนไทยเรียกกุ้งเต้นครับ
เดี๋ยวผมขอเป็น
อะไรดีครับผม
กาแฟกันหน่อยมีกาแฟอะไรมั่ง
กาแฟก็มีลาเต้แล้วก็มีลาก่อนลาแล้ว
ผมขอกาแฟคาริโนสวิตดีกว่า
โอเรโนสวิตนะฮะ เอาเป็นแก้วหรือ
มึงรู้จักเหรอเนี่ย
เป็นกาแฟซึ่งจะออกขมๆนิดๆเวลาจิบไปที่ปลายลิ้นจะกระดกขึ้นแต่จมูกเสียงดังฟิตฟุตฟิตฟุต
ถูกต้องครับ นั่นแหละนั่นแหละ
ครับผม เอ๊ะแสดงว่าคุณเคยไปที่ต่างประเทศ
ผมไปบราซิลบ่อยครับ
ผมก็จบการอาหารที่ฟรังก์ครับผม
ที่ฟรังก์เหรอครับ
ครับผม
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเหรอ
อ๋อฟรังก์ทนครับผม
งั้นเอาชา รอสคอร์ดเวสเตดกัน
อ๋อ
รู้จักดิผมรู้จัก
เป็นชาที่ทางอิตาลีที่กรุงโรมเขาชอบทานกัน
ถูกต้องถูกต้องเนี่ยชาประจำเลย
นะครับผม แล้วก็
ขอกะเพรากบที่นึง
ไม่ใช่ร้านอาหารป่านะครับ
อย่าเอาหนังออกเลยบางร้านเอาลอกหนังออกไม่อร่อยเลยอ่ะ
อ๋อ
ถ้ากบไม่มีเอาคางคกก็ได้นะ
การกินพวกเดียวกันด้วยนะครับ
มีน้ำพันไหมครับ
น้ำพันหมดครับผม
น้ำพันหมดแล้วครับ
ฮะ
มีน้ำอะไรแปลกๆไหมฮะ
แปลกๆก็มีน้ำประปาครับ
งั้นเอาน้ำประปาที่นึงไม่ต้องใส่แก้ว เอาห่อมาอย่างนี้แล้วเทใส่ปากผมเลย ผลไม้มีอะไรไหมฮะ
ก็เป็นผลไม้รวมครับผม
ผลไม้รวม ยังไงฮะ
รวมจากในงานเมื่อคืนนี้ครับผม
อ๋อคือว่าต่างคนต่างสั่งแล้วมารวมกันไว้
ครับเป็นผลไม้รวม
แล้วก็มาเป็นผลไม้รวม
ครับผม
เอ้ยนี่อะไรเห็นโต๊ะนี่โต๊ะอะไรเนี่ย
โต๊ะอะไรนะ
อะไรครับผม
นี่โต๊ะอะไร
เขาจะมีงานแถลงข่าวเปิดตัวอะไรเขาเรียกงาน grand อะไรนะ grand opening grand opening ครับ
นิ่ง
เออเหรอ
ฮะจะมาแล้วคงใกล้มาแล้วฮะได้ยินเสียงฮะมาด้วยวันนี้มาซ้อมเขามา
เอาเข้ามาด้วยเหรอฮะ เฮ้ยจริงเหรอ
run through นิดนึงฮะ
โอ้มาซ้อมที่นี่เลยเหรอโอ้เดี๋ยวขอดูหน่อย
ครับผม นั่งลงครับนั่งลง คุณอะไรนะครับผม
อ๋อผมลูกทุ่งเสียงเหนือครับอำเภอสวรรคโลกครับ
โอ้ ผมสาธุครับ
สาธุคุณสาธุ
เป็นเจ้าของโรงแรมที่นี่ครับผม
ผมเป็นของแรมที่เหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้ดูแลแผนกอาหารด้วยเหรอครับเนี่ย
พอดีผมจบอาหารที่ฝรั่งเศสมาครับผม
โอ้
ฮะ
อันนี้แหละครับเนี่ย
อันนี้ของดีฮะ
ของดี
ช้อนครับผม
แล้วนี่แหละครับ
นี่ของเสียครับ
อะไรฮะ
ซ่อมครับ
ช้อนไม่ดี
ช้อนดีครับ
ก็ช้อนซ่อมแสดงว่าช้อนไม่ดี
อ๋อช้อนดีครับ แต่นี่ซ่อมไม่ดีครับ
รวมกันแล้วก็คือ
ช้อนซ่อมครับ
แสดงว่าช้อนไม่ดี
ช้อนดีครับ
ก็ช้อนดีคุณจะไปช้อนส้อมทำไมอ่ะ
ถ้าช้อนไม่ดีต้องเป็นซ่อมช้อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอะไรครับเนี่ยคุณ
ผมชื่อนักร้องลูกทุ่งเสียงเหน่ออำเภอสวรรคโลกครับ
โอ้
เอ๊ะ
เคยเห็น
คุณเนี่ยคุ้นมากเลยนะ
เคยเห็น
ไอ้พง
หน้าตาเหมือนก็
ไอ้พง
เฮ้ยใครเรียกพงวะ ชื่อแต่สุโขทัยชื่อพงเนี่ย
ชื่อพงเหรอ
เออ
ไอ้พง
ครับใครเรียกอ่ะ เออ
ไอ้พง
โอ้
ดูด้วยดูด้วยใครเรียกดูด้วยดูด้วยใครเรียก
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นเพื่อนเราเดี๋ยวลองเรียกชื่อมาดู เสียตาปาด เสียตาปาด
เออ เรียกไม่ให้เกียรติชุดเลย
เฮ้ยไอ้พงปะเนี่ย
ไอ้ปาดปะเนี่ย
ใช่เอาเฮ้ยไอ้ไป
เฮ้ย
เฮ้ยไปไงมาไงวะเนี่ยเฮ้ยบอกโอ้ยเป็นนักร้องเหรอ
เป็นนักร้อง
เฮ้ยสำรองขายยังวะ
เฮ้ยปาดแล้วตอนนี้แกทำอะไรอยู่อ่ะ
กด
ฉันเป็นนักร้องแกเป็นคนบ้าปะเนี่ย
ไม่ใช่เฮ้ยเราตั้งแต่นี้แต่ตอนนั้นมาเราก็ไปเรียนไงเราไปเรียนต่อกศน พอเราจะสอบเข้าปริญญาตรีแล้วเราก็มาเรียนเกี่ยวกับฟิสิกส์เคมี
อ๋อสายวิทย์ใช่ไหมฮะ
เรียนสายวิทย์
โอ
อ๋อ้
นี่ใจแกก็อยากเป็นนักบินเหมือนเดิม
เอ้ยยังจำได้ยังจำได้ดีกว่า
เออ
แกเคยบินที แรงกดอากาศบีบหน้าแกเละอย่างนี้แกไม่เข็ดเหรอวะ
ลืมใส่หมวกสุญญากาศไง
อ๋อใช่ใช่
โอ้
เออ
อันตราย
เหรอ
ใช่เฮ้ยเป็นนักร้องเหรอวะ
ครับ
เป็นนักร้อง
อ้าว
แล้วแกไปมาไงเนี่ย
ก็นี่ก็มาพักโรงแรมที่นี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นแขกครับ VIP ที่นี่ฮะ
โอ้เหรอครับ
มาบ่อย
เดี๋ยววันนี้จะมีคอนเสิร์ตฉันเฮ้ยแกลงมาดูดิ
เออได้ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
เอออาบน้ำเสร็จก็มาดูนะ
ไม่มาฉันจะนอนเลย แล้วเปิดฮอลดังๆหน่อยไหม
โอ้โห
โอ้ไอ้บ้านนอกเปิดฮอน
คอนเสิร์ตหรืองานบวชเนี่ย
เดี๋ยวเราไปฟังบนโรงแรมเราจะเปิดหน้าต่างไว้เราเปิด
เออ เฮ้ยก็ลงมาข้างล่างดิ
เราอาบน้ำก่อน
อ่ะแล้วก่อนเฮ้ยข้างล่างหญิงเยอะแกชอบดิ
เฮ้ยเราเลิกแล้ว
โอ้
เป็นคนดี
เราเลิกแล้ว
แกนี่นอนตั้งแต่หัวค่ำ2 ทุ่มนอนนะ
เออใช่แล้วตื่นตีหนึ่งลงมาใหม่อะ
เออพักผ่อน
ช่วงเทคปิดพอดีอะ
โอ้มาดักมาหลักรอ
ลงมาดักดู
โอ้เหรอ
แรกใช้หน้าตา
หน้าตาไม่ได้เรื่อง
ครับ
ไม่ได้หนึ่งก็ใช้ชื่อเสียงแล้วเขารู้จักให้หม่ำมันรู้จักหม่ำไหม
ปุ๊บ เสียง
เออ
ใช้ชื่อเสียงไม่ได้
ไม่ได้ก็ใช้เงินดิทีนี้
ใช้เงินไม่ได้อะ
ใช้มือสิ ใช้มือเรียกเขาใช้มือเรียกเขา
อ๋อปักมื อ
เป็น step เรื่องนี้เป็น step เลยนะ
เออใช่ ก็ตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
โอ
เจอกันเจ้อกันเจอกัน
เพื่อนเหรอฮะ
เพื่อนรู้จักกันครับผม
อ๋อ
แล้วก็วันนี้จะมาโชว์คอนเสิร์ตก็เลย น้องๆแฟนคลับมาครับ
พี่คะ
ครับผม
แฟนคลับครับ
พี่คะ
ครับสวัสดีครับ โอ้
พี่เชิญตรงนี้ได้ไหมคะ
เชิญครับ
หนูชื่อจีน่าค่ะ หนูเป็นแฟนคลับพี่นะคะก็ติดตามพี่มา40 กว่าปีแล้วค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้มาชมคอนเสิร์ตเหรอครับ
แฟนคลับคุณผิวแมลงแล้วล่ะครับ
ไม่ได้ยิงแมลงค่ะคือ หนูจะบอกกับเขาพวกนี้ค่ะว่า
อ๋อ
เขาไม่ได้ใกล้ชิดศิลปินที่เขาชอบอะค่ะ
อ๋อก็ได้
แต่หนูได้ใกล้ชิด
น้องจีน่าดูมันแต่งตัวแนวมากเลยฮะ
แนวไหนคะ
นั่นที่คุณถามจะแนวไหนเนี่ย
หนูจะบอกว่าหนูออกมาคุณแม่ก็แซวหนูแบบนี้ค่ะ
โอ้เหรอ
คุณแม่แซวหนูว่าอุ้ยลูกสาวทำไมแต่งตัวแมทจังหนูก็เลยบอกคุณแม่คุณแม่
อ๋อ
match กันแบบสีเขียวสีชมพูสีดำเข้ากันเหรอไม่ใช่ match นี้แม่ขอ match สุดท้าย
เดี๋ยวผมจะไปขอดูพวกที่นั่งก่อนนะฮะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวครับ
ครับผมก็ เท่าเทียมการรักแฟนคลับทุกคนครับผม
เพลงฮอตแอดของพี่ดังมากเลยนะคะหนูโหลด3 วัน 3 คืนเลยค่ะ
โอ้เหรอชอบเลยฮะ
คือโหลดไม่ได้สักทีขึ้นไม่ค่อยมีค่ะ หนูชอบมากหนูไม่ได้ชอบอย่างเดียวหนูเต้นได้ด้วยค่ะ
โอ้เหรอครับ
คือหนูเคยไปเต้นที่สนามบินดอนเมืองทำเหมือนกาก้าค่ะเลดี้กาก้าค่ะ
แล้วเป็นไงฮะ
เขาก็ถีบหนูออกมาค่ะ
เชิญคุณจีน่านั่งก่อนนะครับผม
จำไว้นะคะว่าอยากได้อะไรบอกจีน่าจีน่าให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
งั้นผมขออย่างเดียวนะครับ
อะไรคะ
ขอให้คุณกลับได้ไหมฮะ
เอานี้แล้วกันจีน่าจะไปเข้าห้องน้ำให้คุณคิด1 ถึง 5จีน่าออกมาเลย
แต่ก็
ลองคิดดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
เนี่ยพอเป็นคนดังเข้าผู้หญิงก็เข้าหาเยอะนี่โชคดีนะผมเป็นคนที่ไม่ยุ่งเลยล่ะ
แม่ถ้าตรงนี้รอดตรงนั้นคอหักแน่
สวัสดีครับ
ครับเอ๊ะ นักร้องปะเนี่ยครับ
ครับผม
อ๋อนึกแล้วต้องเป็นนักร้องแน่เลยครับ
ดูจากไหนครับ
ไม่ได้ดูครับเดาครับผม
โอเคเดี๋ยวผมเดินไปหาแล้วครับ
อ๋อได้เลยครับผม ออกมาพักโรงแรมนี้เหมือนกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหว้ดูจริงใจนะครับ
ครับ โอ
ผม้มาพักโรงแรมนี้ครับ
เป็นพวกญี่ปุ่นอย่างนี้พูดไม่ชัดอย่างนี้
อ๋อลูกครึ่งครับ
คุณแม่
คุณแม่นครนายกครับ
คุณพ่อญี่ปุ่น
บ้านนาครับ
คุณแม่อยู่ในตัวเมืองนครนายกคุณพ่ออยู่อำเภอบ้านนา
ครับผม
เอาแล้วพูดไม่ชัดอ๋อนี่ไก่สั้น ลองนี้ถอดแว่นถอดหมวกคุยนะครับผม
อ๋อครับ
ครับ
แว่นพอถอดได้ครับ
ครับ
ครับผม ผมว่ายน้ำเล่นแป๊บนะครับ
ครับผมจะว่ายน้ำเล่นเหรอครับเนี่ย
ครับผมเล่นประจำอะครับ
อ๋อผมเคย
ผมพูดธรรมดาได้ไหมครับ ผมเจ็บคอครับ เล่นน้ำด้วยกันไหมครับ
โอ้ผมไม่แล้วครับผม โอ้คนชอบเล่นน้ำนะถึงว่าหุ่นดี โอ้ เป็นคน
ผมทำเพื่ออะไรครับเนี่ย เราอยู่แถวนี้เหรอครับมาเที่ยว
ก็มาพักที่โรงแรมนี้คืนนี้จะมีคอนเสิร์ตที่นี่นะครับ
พี่คะ
ครับ
คิดเรื่องเราอย่างคะ
โอ้ ผมเคย
อันนี้มันขนมอะไรครับเนี่ย
แฟนคลับ
ฉันชื่อจีน่าค่ะเป็นแฟนคลับพี่อำเภอค่ะ
โอ้โหสีสันจริงๆเลยครับผม
ครับ
อ๋อเป็นนักร้องดังนี่มียุ่งกับแฟนคลับไหม
มีค่ะกำลัง
คนอื่นยังไม่รู้นะแต่ผมอะผมมีครอบครัวแล้ว ผมตรงนี้ว่าเอาหัวเราะอะไรงั้นเนี่ย
หัวเราะมีเลสไนอ่ะ
คุณไม่เคยเจอศิลปินอย่างผมหรอกครับผม
โอ้ยกูเจอมาเยอะ
เขาชื่นชอบเรา
ดีดีฮะ
ชื่นชอบการแสดง
เป็นศิลปินรักครอบครัวด้วย
แต่เรื่องจิตใจแล้วเราให้กับครอบครัวแล้ว
ดีครับดีครับ
ครับ
พี่คะไปแล้วค่ะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
งั้นเดี๋ยวผมเล่นน้ำต่อนะครับ
ครับให้สบายครับจะกระโดดเหรอครับเนี่ย
ครับผม
ผมก่อน
ไปดูผมเล่นน้ำหรอครับ
เอาโอเคดูไกลๆหน่อย
เฮ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย เฮ้ย
เนี่ยเอ้ยจะไปแล้วค่ะหายปอดค่ะ
คุณ
หายปอด
ระวังตัวนะครับผมจะขึ้นห้องก่อนนะครับ
โชคดีครับผมรองเท้าเปียกเลยนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อแฟนคลับเพื่อแฟนเพลงผมตายแทนทุกคนได้ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
โอ้ยพี่อำเภอคะ
โอ้ย
พี่คือฮีโร่หนูอะพี่เก่งมากเลยอะค่ะ
โอ้ โห
โอ้ยพี่อำเภอ โอ้ย
ขอบคุณครับโอ้ไม่เป็นไรครับผม
ไม่เสียแรงที่หนูชอบพี่อะพี่รู้ไหมพี่คือ
ครับ
the idol ในใจหนูเลยอะ
ขนาดรถไฟจะทับเด็กกับผมเอามือไปห้ามรถไฟเลยครับผม
นี่ไงนี่ไง
เก่งดีครับ
ไม่เสียแรงที่หนูรักพี่เลยอะพี่
ผมจะเซ็นชื่อคุณไว้ที่กระเบื้องวัดครับผม
โอ้โหขอบคุณมากครับผม
เก่งมากเลยอะพี
นกพิราบทำไมอยู่อย่างนั้น่เนี่ยครับผมไม่เป็นไรครับผม มา คนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องดูแลกันนะครับ
สุดยอดเลยค่ะ พี่เป็นไอดอลในใจหนูทุกคนต้องรักพี่เหมือนที่หนูรักพี่อ่ะ
โอ้
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย
ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับ
ฮีโร่ตัวจริง เฮ้ยฮีโร่ตัวจริงมาแล้ว
ผมคนช่วยคุณตกน้ำ
นี่
ผมช่วยคุณตกน้ำ
เนี่ยเขาเก็บไว้เลยนะคะภาชนะของฮีโร่เช็ดหน้าคุณเมื่อกี้ดูหน้าคุณไม่มีน้ำเลยค่ะ
มาช่วยผมเนี่ย
เฮ้ย
ถ้า ผมไม่ช่วยคุณคุณก็เปียกนะ จีน่า
ฮะ
ฮีโร่
ไม่นู่นฮีโร่ พี่แค่ช่วยแต่เขาเช็ด
ผมช่วยคุณตก
เฮ้ย
ทำไมเราฆ่าใครไม่ได้เลยวะเนี่ยฮะ ใครจะเป็นศพแรกของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอาร์ตนูนครับ
อ๋อค่ะ teacher ค่ะ
ลมบ้าหมูป่ะครับ
อยากจะให้คุณช่วยนวดเส้น
อ๋อได้สิครับนวดไหล่นะฮะ
ค่ะ
เอ๊ะ ดีไหมฮะ
ดิฉันอยากรู้นะคะรู้หมดนะคะว่าใครจะทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะใครจะอย่างฉันเนี่ยมีเคราะห์นะคะเนี่ยมีคนจะผสมยาพิษลงในน้ำส้มหรือไงเนี่ยเห็นแวบๆค่ะ
อ๋อ คิดไปเองมั้งครับ
นั่นล่ะค่ะ
นวดคอไหมครับ
คอดีค่ะ
ครับ
พอก่อนนะคะ
ครับผม
เมียคุณมาค่ะ
ทานน้ำก่อนไหมฮะ
อุ้ยดีค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ เอาน้ำอะไรดีครับ
อุ๊ยตายละ ขอเป็นน้ำส้มแล้วกันนะคะ
ได้ครับผม
นั่นแน่ฉีดยาพริกใส่เหรอคะ นี่ เหมือนที่ฉันหลับตาเห็นเลยฉันแม่นนะแต่ฉันรู้ว่าไม่ใช่คุณหรอกที่จะวางยาฉันน่ะ
จริงป่ะฮะ คงไม่ใช่หรอกครับ
นั่นไง
อันนี้มันเป็นแบบว่าสารเพิ่มแบบว่าให้เราสู้กับแดดได้ครับ
อุ๊ยตายแล้วดีจังเลยค่ะ
เขาเรียก SPF ครับปกติเราใช้ทาใช่ไหมฮะ
IPF ใช่ค่ะ
กินเข้าไปครับ
อุ๊ยตายแล้ว
กันแดดจากข้างในสู่ข้างนอกครับผม
ตายแล้วดีจังเลย
เขาเรียกว่า inside on the outside นี่แก้วนี้ของค
ใชุ
ณ
่
นะครับ
ค่ะ
ของผม
จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเ
จ้าเอ๋จ้าเอ๋คุณก็ใส่ฉันก็ใส่อ้าวอันไหนเอ่ย <laughs> อย่างนี้ต้องชน
ผม อิ่มมาแล้วครับผม
ไม่ดื่มกันดีกว่าไม่ดื่มดีกว่า
ครับผม
ค่ะ
ยังไงดีครับ
คุณเราสองคนไปทำอะไรในห้องมืดๆดีไหมคะ
ผมไม่อยากหาของแล้วครับ
คือว่า นอกแดดมันแรงอะค่ะ
อ๋อในห้องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ได้ครับได้
จะไปในห้องอะค่ะ
อ๋อได้ครับผมได้
ไปตรงนี้เหรอคะ
ครับผมฮะ
ดีนะคะ
ครับ วันนี้ยังฆ่าใครไม่ได้เลยเนี่ย ครั้งนี้แหละ ฆ่าได้ยกโรงแรม
เฮ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้
ไฟไหม้
ไฟไหม้
อย่ามัวแต่ร้องเพลงอะไฟไหม้
เราทำไงดีอะ
ข้ามไปค่ะ
มาค่ะ
ระวังนะคะ
เชิญค่ะ
โอ๊ยขาไม่ถึงค่ะ
ขาสั้นนะคะ
ใจเย็นครับ
คุณค่ะคุณห้องนั้น
คุณ
อ้าวสวัสดีครับ
ไฟไหม้ค่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งตกอกตกใจสิครับ
แสดงว่าคุณมีสตินะครับผม
มีสติสิครับ
เราควรทำไงครับ
อ่ะตั้งสติครับใจเย็นๆครับกลับไปนอนที่ห้องครับผม ผมกำลังจะนอนแล้วครับผม
ไฟไหม้ห้องผมครับ
ไฟมันกำลังลามมาแล้วค่ะ
ถึงเตียงเนี่ยฮะ
ยังตรงหน้าประตู
อย่าตกใจครับกลับไปนอนก่อนฮะให้มันถึงเตียงนอนก่อนครับ
คุณมีสติแต่ตอนนี้คุณกำลังเสียสติแล้วครับ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมนอนก่อนนะ
ค่ะงั้นฉันขออนุญาตไปห้องคุณนะคะ
เอาเชิญฮะเชิญเลยครับผมไปยังไม่มาอย่าตื่นตระหนกครับ
โอ้โห
คุณคะคุณทำอะไรคะ
ธรรมโมนะ
คุณคะคุณทำอะไรคะนี่
ผมกลับหมอนครับผม
โอ้ตอนนี้ทั้งตัวคุณทั้งหมอนก็จะไหม้แล้วค่ะ
โอ้ยมันยังมาไม่ถึงครับตกอกตกใจ นอนเลยครับอย่าเกรงใจฮะเอานอนข้างล่างเลยครับ
ไฟมาไฟมา
ยัง
โอ้โหไฟมาแล้วครับผมเนี่ย
มาแล้วค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ครับหมอบ
ใจเย็นหมอบครับผม
หมอบทำไมอ่ะ
เอ้า เราต้องอยู่ใต้ล่างครับเพราะมีออกซิเจนครับผม
เราต้องหาน้ำนะคุณเราต้องหาน้ำ
ผมว่ามันยังไม่ถึงเตียงผมผมนอนทักแป๊บนึงก่อน
โอ้ย
พวกคุณ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมจะโทรเรียกเครื่องบินส่วนตัวผมมาครับผม ฮัลโหล เฮ้ย โอ้หลวงพ่อนมัสการครับหลวงพ่อ
นี่จะโทรไปหาหลวงพ่อทำไมเนี่ย
โอ้
ฮัลโหล เอาเครื่องบินของพี่ขึ้นเลย
คุณคะ
มารับแฟนคลับบนตึกนี้เอาขึ้นมาเลยมาลงมาลงมา
เครื่องบินส่วนตัวเหรอครับ
ส่วนตัวครับ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ครับใจเย็นครับ
เหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่ง เหยียบคันเร่ง เครื่องของเก่านี่จะดับเหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่ง ขอน้ำถังนะครับ
น้ำหน่อยน้ำแล้ว
คุณ ดีขึ้นไหมครับ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมครับไหวเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อย่าเขาเร่งอย่าเขาเร่งอย่าเขาเร่ง เขาหนักเขาหนักมาเลย
มาแล้วลงมา
สองคนเลย
ระวังนะครับคุณ
ขึ้นมาค่ะขึ้นมาพี่
คุณครับระวังนะครับ
อย่าเขาเร่ง
ค่ะ
คุณไหวเปล่า
รอดแล้ว
เอาไปเตือนมาการด้วยไป ขึ้นไป
โอ้ย
เก่งจังเลยอ่ะ
รอดแล้วพี่ ฮีโร่พี่เก่งมากเลยพี่ช่วยชีวิตพวกเราทุกคนน่ะ
โอ้
โอ้ย
คุณร้อนตรงไหนครับ
พี่เก่งมากเลย
ไม่ได้คุณแย่เลยอ่ะ
เก่งมากเลย
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเรา
ดีใจจริงที่มาเจอคุณนะครับผม
ต้องช่วยกันครับผม เราต้องช่วยกัน
โอ้โห เฮ้ยเท่อะ เท่มากเลย
โอ้โห
โอ้ โห โอ้โห
ตาได้ด้วยอ่ะ
โอ้ถอดกับไม่ถอดไม่ต่างกันเลยอ่ะ
คุณนักบินอวกาศ
ขอบคุณมากเลยเนี่ยพักหลังแมลงลงเยอะมากเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
คุณไปเผาโรงแรมตัวเองทำไมครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
คุณพยายามจะฆ่าทุกๆคนใช่ไหมครับ
อ้าว
เมื่อกี้นี่ตอนอยู่ตรงนั้นน่ะเขาจะฆ่าคุณทิ้งแล้วเขาใส่ยาพิษคุณน่ะ
อ๋อเด็กคนนี้เหรอคะ
ถูกต้องเลยจับมันไว้เลยครับ
ไอ้นี่เองเหรอ
อย่าเข้ามานะเฮ้ย
โอ้โห
จับไว้
เองเหรอ
ไปผมมา
ทำเพื่ออะไรวะ
ไอ้โรคจิตเนี่ยไอ้เนี่ย
ทำไมคุณต้องทำงี้ด้วยครับ
ผมต้องการให้โรงแรมนี้เป็นโรงแรมร้าง
อ้าว
มีคนตายมีผี จากนั้น ผมก็จะได้เงินประกัน เผาโรงแรมเอาเงินประกันไง
ชั่วจริงๆจับมันไว้
ในเมื่อคุณเป็นคนไม่ดีแล้วก็ ผมจำเป็นเหลือเกินครับ ที่จะต้อง
ทางโน้น
อ๋อเหรอ คุณมอบตัวซะ
คุณสุดยอดเลยอ่ะคุณจับผู้ร้ายได้อ่ะคุณเก่งอ่ะ
เก่งมากเลย
ฮีโร่เลยเนี่ยแล้วที่ผมช่วยพวกคุณ
เฮ้ยไม่เกี่ยวนี่เขามาช่วยนี่
จับผู้ร้ายได้ด้วย
ครับ
ผมจำไว้อย่าทำอย่างนี้
ผมจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีอีกแล้วครับ
ดีมากเลย
คนนี้เป็นไอดอลของพวกเราเลยนะครับ
ผมช่วยคุณตกน้ำ
ไม่เกี่ยวเอ้ยบ้าหรือเปล่า เก่งมากนะครับพวกเราต้องยกนิ้วให้
ใช่ยกนิ้วให้เลยอ่ะ
ผมจะไม่พูดครับผมจะแอคอย่างเดียวครับ
โอ้
ครับ
เห็นไหมบทลงเอยออกมาเป็นอย่างนี้น่ารักไหมล่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
งั้นไปต่อเลย